มีผู้ชายจำนวนไม่น้อยที่ตั้งคำถามกับตัวเองอยู่เงียบๆว่า ทำไมยิ่งพยายาม ยิ่งแพ้ ทำไมยิ่งเอาใจ ยิ่งถูกมองข้าม และทำไมผู้หญิงถึงดูสนใจผู้ชายที่แทบไม่แสดงออกอะไรเลย คำถามเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความไม่เก่งของคุณ แต่เกิดจากความเข้าใจผิดเกี่ยวกับแรงดึงดูดทางจิตวิทยา ความจริงคือ ความรักไม่ได้ถูกสร้างจากการพยายามมากที่สุด แต่ถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ จิตใต้สำนึก และการรับรู้คุณค่าที่มองไม่เห็น ผู้ชายที่ดูไม่สนใจ ไม่ได้ชนะเพราะเขาเย็นชา ไม่ได้ชนะเพราะเขาเล่นเกม และไม่ได้ชนะเพราะเขาไม่แคร์ใคร แต่เขาชนะเพราะเขาไม่ยอมแลกคุณค่าของตัวเองกับการถูกเลือก และนั่นคือสิ่งที่สมองของผู้หญิงรับรู้ได้ทันที แม้เธอจะไม่รู้ตัวก็ตาม ในคลิปนี้จะพาคุณเข้าไปเข้าใจจิตวิทยาเบื้องลึกว่าทำไมผู้หญิงถึงเผลอหลงไหลผู้ชายที่ดูไม่วิ่งตาม ทำไมความนิ่ง ความมั่นคง และการไม่หิวความรัก ถึงกลายเป็นแรงดึงดูดที่ทรงพลังที่สุด หากคุณเคยรู้สึกว่าความรักที่คุณพยายามสร้าง กลับไม่เป็นอย่างที่หวัง ในคลิปนี้จะทำให้คุณมองความสัมพันธ์ในมุมใหม่ และอาจเปลี่ยนวิธีที่คุณวางตัวกับผู้หญิงไปตลอดชีวิต ข้อที่ 1 ในทางจิตวิทยา สิ่งที่ผู้หญิงจำนวนมากรู้สึกดึงดูดอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่ผู้ชายที่พยายามเอาใจ ไม่ใช่คนที่พร้อมทำทุกอย่างเพื่อเธอทันทีที่เธอเรียก และไม่ใช่ผู้ชายที่แสดงออกชัดเจนว่าขาดเธอไม่ได้ แต่กลับเป็นผู้ชายที่ดูเหมือนไม่ได้สนใจเธอมากนัก ไม่ได้รีบร้อน ไม่ได้พยายามครอบครอง และไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกว่าเขากำลังต้องการการยอมรับจากเธออย่างหนักหน่วง ผู้ชายลักษณะนี้ในสายตาของผู้หญิง มักถูกมองว่าเป็นคนที่มีคุณค่าในตัวเองสูงโดยอัตโนมัติ แม้เขาจะไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับคุณค่าของตัวเองออกมาเลยก็ตาม เหตุผลสำคัญคือ สมองของผู้หญิงจะประเมินคุณค่าของผู้ชายจากพฤติกรรม ไม่ใช่จากคำพูด เมื่อผู้ชายคนหนึ่งไม่รีบตอบแชท ไม่รีบอธิบายทุกอย่าง ไม่รีบทำให้ผู้หญิงสบายใจตลอดเวลา และไม่รีบแสดงความต้องการของตัวเองออกมาอย่างเปิดเผย สมองของผู้หญิงจะเริ่มตีความว่า ผู้ชายคนนี้ต้องมีชีวิตที่เต็ม มีสิ่งที่สำคัญในชีวิต และไม่ได้ว่างพอจะเอาเวลาทั้งหมดมาหมุนรอบใครคนหนึ่ง นี่คือสัญญาณของคนที่ไม่ขาด และคนที่ไม่ขาดมักถูกมองว่าน่าค้นหาเสมอ ในเชิงจิตวิทยาความสัมพันธ์ สิ่งที่ได้มาง่ายเกินไป มักถูกให้ค่าน้อยลงโดยไม่รู้ตัว ผู้หญิงก็ไม่ต่างจากมนุษย์ทั่วไป ยิ่งผู้ชายแสดงออกว่าพร้อมอยู่ตลอด พร้อมตอบตลอด พร้อมตามตลอด พร้อมง้อ พร้อมขอโอกาส พร้อมยอมเสียศักดิ์ศรีเพื่อความรักมากเท่าไหร่ ภาพลักษณ์ของเขาในจิตใต้สำนึกของผู้หญิงจะยิ่งลดลงทีละน้อย แม้เธอจะรู้สึกดีในช่วงแรก แต่ความรู้สึกตื่นเต้น ความเคารพ และแรงดึงดูดจะค่อยๆ จางหายไป เพราะสมองจะเรียนรู้ว่าผู้ชายคนนี้หาได้ง่าย และไม่มีต้นทุนทางอารมณ์ในการได้มา ตรงกันข้าม ผู้ชายที่ดูไม่สนใจ ไม่ได้หมายความว่าเย็นชาไร้หัวใจ แต่หมายถึงเขาไม่ยอมแลกคุณค่าของตัวเองกับความรัก เขาไม่ลดมาตรฐานของตัวเองเพียงเพื่อให้ใครสักคนอยู่ เขาไม่เร่งความสัมพันธ์ และไม่พยายามผูกมัดผู้หญิงด้วยคำสัญญาหรือความคาดหวัง นี่คือสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกถึงความมั่นคงอย่างประหลาด แม้จะไม่ได้รับความหวานหรือการเอาใจตลอดเวลา ในระดับลึก ผู้หญิงจำนวนมากโหยหาความมั่นคงทางอารมณ์ แต่ความมั่นคงที่แท้จริงไม่ได้มาจากการตามใจ มันมาจากผู้ชายที่ควบคุมตัวเองได้ ไม่หวั่นไหว ไม่ตื่นตระหนกเมื่อผู้หญิงเงียบ ไม่วิตกกังวลเมื่อเธอหายไป และไม่สูญเสียตัวตนเมื่อไม่ได้รับการตอบสนอง ผู้ชายที่ดูไม่สนใจ มักเป็นคนที่ยืนอยู่บนอารมณ์ของตัวเองได้โดยไม่ต้องพึ่งพาใคร และนี่คือสิ่งที่ผู้หญิงรับรู้ได้อย่างแม่นยำในระดับจิตใต้สำนึก อีกเหตุผลหนึ่งที่ผู้หญิงมักเผลอหลงไหลผู้ชายลักษณะนี้คือ ความรู้สึกท้าทาย เมื่อผู้ชายไม่รีบเปิดเผยความรู้สึก ไม่รีบแสดงออกว่าเลือกเธอ สมองของผู้หญิงจะเริ่มทำงานมากขึ้น เริ่มตั้งคำถาม เริ่มจินตนาการ และเริ่มผูกอารมณ์โดยไม่รู้ตัว ยิ่งเธอคิดมากเท่าไหร่ ยิ่งเธอพยายามทำความเข้าใจผู้ชายคนนี้มากเท่าไหร่ การลงทุนทางอารมณ์ก็จะยิ่งเพิ่มขึ้น และเมื่ออารมณ์ถูกลงทุนไปแล้ว ความผูกพันก็จะตามมาโดยธรรมชาติ ผู้ชายที่ดูไม่สนใจ มักไม่พยายามอธิบายตัวเอง เขาไม่รีบแก้ตัว ไม่รีบปกป้องภาพลักษณ์ และไม่รีบพิสูจน์ว่าเขาเป็นคนดี สิ่งนี้ทำให้เขาดูนิ่ง ดูมั่นคง และดูเป็นผู้ใหญ่ทางอารมณ์ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ผู้หญิงจำนวนมากต้องการในระยะยาว แม้เธอจะไม่รู้ตัวก็ตาม ที่สำคัญที่สุด ผู้ชายที่ดูไม่สนใจ มักแสดงออกอย่างชัดเจนโดยไม่ต้องพูดว่า เขาเลือกผู้หญิงจากความเต็มใจ ไม่ใช่จากความจำเป็น เขาไม่ได้อยู่เพราะกลัวการสูญเสีย ไม่ได้รักเพราะกลัวความเหงา และไม่ได้ผูกพันเพราะขาดใครสักคนมาทำให้ตัวเองรู้สึกมีค่า ความรู้สึกนี้เองที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า หากเธอได้รับการเลือกจากผู้ชายแบบนี้ มันคือการถูกเลือกอย่างแท้จริง ไม่ใช่การเป็นแค่ตัวเลือกหนึ่ง ดังนั้น ในทางจิตวิทยา ผู้หญิงไม่ได้ชอบผู้ชายที่ไม่สนใจเธอจริง ๆ แต่ผู้หญิงถูกดึงดูดอย่างแรงกับผู้ชายที่ไม่ต้องการเธอเพื่อเติมเต็มคุณค่าของตัวเอง ผู้ชายที่ยืนได้ด้วยตัวเอง สงบ นิ่ง และมั่นคงทางอารมณ์ เมื่อผู้ชายคนหนึ่งมีคุณสมบัติเหล่านี้ เขาไม่จำเป็นต้องไล่ล่าใคร เพราะแรงดึงดูดจะทำงานแทนเขาอย่างเงียบๆและลึกซึ้ง จนผู้หญิงเป็นฝ่ายอยากเข้าใกล้เขาเองโดยไม่รู้ตัว ข้อ 2 ในเชิงจิตวิทยา อีกเหตุผลสำคัญที่ผู้หญิงมักเผลอชอบผู้ชายที่ดูไม่สนใจ คือผู้ชายลักษณะนี้ไม่ตกเป็นเหยื่อของเกมอารมณ์ และไม่ยอมให้ความรู้สึกของตัวเองถูกควบคุมโดยการตอบสนองของผู้หญิง เมื่อผู้ชายคนหนึ่งไม่รีบดีใจเมื่อถูกเอาใจ และไม่รีบเสียใจเมื่อถูกเมิน เขาจะถูกมองว่าเป็นคนที่มีศูนย์กลางอารมณ์อยู่ที่ตัวเอง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทรงพลังมากในสายตาผู้หญิง ผู้หญิงจำนวนมาก อีเวนโดยไม่รู้ตัว จะทดสอบผู้ชายผ่านพฤติกรรม เช่นการเงียบหาย การตอบช้า การพูดคลุมเครือ หรือการเว้นระยะ เพื่อดูว่าผู้ชายจะรับมือกับความไม่แน่นอนได้อย่างไร ผู้ชายที่รีบตื่นตระหนก รีบถาม รีบง้อ รีบอธิบาย หรือรีบเรียกร้องความชัดเจน มักจะส่งสัญญาณออกไปว่า อารมณ์ของฉันขึ้นอยู่กับเธอ และทันทีที่ผู้หญิงรับรู้สัญญาณนี้ ความรู้สึกเคารพและแรงดึงดูดจะเริ่มลดลงอย่างช้าๆ แม้เธอจะไม่อยากให้มันเกิดก็ตาม ตรงกันข้าม ผู้ชายที่ดูไม่สนใจ จะไม่รีบตอบสนองต่อเกมอารมณ์เหล่านี้ เขาไม่โกรธ ไม่งอน ไม่เรียกร้อง และไม่พยายามควบคุมสถานการณ์ให้เป็นไปตามใจตัวเอง เขาปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามจังหวะธรรมชาติ ท่าทีแบบนี้ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า ผู้ชายคนนี้ไม่สามารถถูกควบคุมได้ง่าย และคนที่ควบคุมไม่ได้ มักถูกมองว่าน่าเกรงใจและน่าค้นหาเสมอ ในระดับลึก ผู้หญิงต้องการผู้ชายที่สามารถนำทางอารมณ์ได้ ไม่ใช่ผู้ชายที่ถูกอารมณ์นำ ผู้ชายที่ดูไม่สนใจ มักเป็นคนที่ไม่ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาบงการการตัดสินใจ เขาไม่รีบผูกพันเพราะความเหงา ไม่รีบหลงรักเพราะความใกล้ชิด และไม่รีบคาดหวังเพราะความหวานชั่วคราว สิ่งนี้ทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาด เพราะเธอสัมผัสได้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ทำร้ายใคร เพียงเพราะอารมณ์ไม่มั่นคงของตัวเอง อีกประเด็นสำคัญคือ ผู้ชายที่ดูไม่สนใจ มักไม่พยายามเอาชนะใจผู้หญิงด้วยการแสดงออกมากเกินไป เขาไม่โอ้อวด ไม่ขายตัวเอง และไม่เร่งสร้างภาพลักษณ์ สิ่งนี้กลับทำให้เขาดูจริง ดูนิ่ง และดูมีพลังมากกว่าผู้ชายที่พยายามทุกวิถีทาง เพื่อให้ผู้หญิงประทับใจ เพราะในทางจิตวิทยา คนที่มั่นใจจริง ไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นตลอดเวลา เมื่อผู้หญิงอยู่ใกล้ผู้ชายลักษณะนี้ เธอจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองต้องเป็นตัวเองให้มากขึ้น เพราะผู้ชายคนนี้ไม่รับมือกับการเสแสร้ง ไม่ไล่ตามความหวือหวา และไม่หลงกับการแสดงออกเกินจริง นี่ทำให้ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นมีแนวโน้มจะลึกซึ้งและจริงกว่าความสัมพันธ์ที่ขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ผิวเผิน ที่สำคัญ ผู้ชายที่ดูไม่สนใจ มักไม่กลัวการเสียผู้หญิงไป เขาไม่ได้แสดงออกว่าพร้อมจะเสียทุกอย่างเพียงเพื่อรักษาความสัมพันธ์ไว้ ความไม่กลัวนี่เองที่สร้างพลังดึงดูดอย่างรุนแรง เพราะในระดับจิตใต้สำนึก ผู้หญิงจะรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เลือกเธอเพราะอยากเลือก ไม่ใช่เพราะกลัวจะไม่มีใคร และการถูกเลือกในลักษณะนี้มีคุณค่าทางอารมณ์สูงมาก ในความสัมพันธ์จำนวนมาก ปัญหาไม่ได้เกิดจากการไม่รัก แต่เกิดจากการรักมากเกินไปจนสูญเสียตัวเอง ผู้ชายที่ดูไม่สนใจมักไม่เดินไปถึงจุดนั้น เขารักษาขอบเขต รักษาศักดิ์ศรี และรักษาความเป็นตัวเองไว้ได้ แม้จะมีความรู้สึกเกิดขึ้นแล้วก็ตาม และผู้หญิงสามารถสัมผัสถึงพลังนี้ได้ชัดเจน โดยไม่ต้องมีคำอธิบายใด ๆ ดังนั้น ผู้หญิงจึงไม่ได้หลงไหลความเฉยชา แต่เธอหลงไหลผู้ชายที่ไม่ยอมให้อารมณ์ของใครมาควบคุมชีวิตของเขา ผู้ชายที่นิ่งพอจะไม่หลง ผู้ชายที่มั่นคงพอจะไม่ไหว และผู้ชายที่แข็งแรงพอจะไม่กลัวการสูญเสีย เมื่อผู้ชายคนหนึ่งมีคุณสมบัติเหล่านี้ เขาจะกลายเป็นคนที่ผู้หญิงอยากอยู่ใกล้ อยากเข้าใจ และอยากผูกพัน โดยที่เขาไม่ต้องร้องขออะไรเลย
ข้อ 3 ในทางจิตวิทยา อีกเหตุผลลึกๆ ที่ผู้หญิงมักเผลอผูกใจให้กับผู้ชายที่ดูไม่สนใจ คือผู้ชายลักษณะนี้ไม่รีบสร้างความแน่นอนให้กับความสัมพันธ์ และความไม่แน่นอนนี่เองที่กระตุ้นอารมณ์ ความคิด และจินตนาการของผู้หญิงอย่างต่อเนื่อง มนุษย์เราไม่ได้ผูกพันกับสิ่งที่ชัดเจนเกินไป เท่ากับสิ่งที่ยังไม่ถูกปิดคำตอบ และสมองของผู้หญิงจะทำงานหนักเป็นพิเศษกับความสัมพันธ์ที่ยังคลุมเครือ ผู้ชายที่แสดงออกชัดตั้งแต่ต้นว่าเขาชอบ รัก ต้องการ และพร้อมผูกพันทันที มักจะทำให้สมองผู้หญิงรับรู้ว่า เรื่องนี้ถูกจัดหมวดเรียบร้อยแล้ว ไม่มีอะไรให้ค้นหา ไม่มีอะไรให้ลุ้น และไม่มีอะไรให้ลงทุนทางอารมณ์เพิ่ม แต่ผู้ชายที่ดูไม่สนใจ จะไม่รีบให้คำจำกัดความ ไม่รีบติดป้ายสถานะ และไม่รีบตอบคำถามใหญ่ของความสัมพันธ์ เขาปล่อยให้ทุกอย่างค่อยๆ คลี่คลายตามจังหวะของเวลา ในระดับจิตใต้สำนึก ความไม่แน่นอนจะทำให้สมองหลั่งสารโดพามีน ซึ่งเป็นสารแห่งความคาดหวังและความตื่นเต้น ทุกครั้งที่ผู้หญิงพยายามเดาว่า ผู้ชายคนนี้คิดอะไร รู้สึกยังไง หรือจะเลือกเธอไหม สมองจะเข้าโหมดคิดวน คิดซ้ำ และยิ่งคิดมากเท่าไหร่ อารมณ์ก็ยิ่งผูกแน่นมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว นี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้หญิงจำนวนมากถึงเผลอคิดถึงผู้ชายที่ยังไม่แน่ใจ มากกว่าคนที่พร้อมอยู่ข้างเธอเสมอ ผู้ชายที่ดูไม่สนใจไม่ได้ตั้งใจสร้างความสับสน แต่เขาไม่รีบให้ความหวัง ไม่รีบสัญญา และไม่รีบทำให้ใครรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ปลอดภัยตั้งแต่ยังไม่ถึงเวลา ท่าทีนี้ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า ความสัมพันธ์มีน้ำหนัก มีมูลค่า และต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ ไม่ใช่สิ่งที่ได้มาเพียงเพราะอยู่ใกล้หรือคุยกันบ่อย อีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญมากคือ ผู้ชายที่ดูไม่สนใจ มักไม่ยอมทุ่มอารมณ์ทั้งหมดในทันที เขาไม่เปิดใจจนหมด ไม่เผยความเปราะบางทั้งหมดตั้งแต่แรก และไม่รีบเอาความหวังไปผูกไว้กับใครคนหนึ่ง ความค่อยเป็นค่อยไปนี้ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า ความรู้สึกที่กำลังก่อตัวอยู่นั้น จริง และไม่ถูกเร่งด้วยแรงอารมณ์ชั่วคราว ในทางจิตวิทยาความสัมพันธ์ ความรักที่เกิดเร็วเกินไป มักดับเร็วพอๆกัน แต่ความรักที่ค่อยๆก่อตัวผ่านความไม่แน่นอน การรอคอย และการพิสูจน์ จะฝังลึกในจิตใจมากกว่า ผู้ชายที่ดูไม่สนใจเข้าใจจุดนี้โดยสัญชาตญาณ เขาไม่เร่ง ไม่ดึง และไม่ผลัก แต่ยืนอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงพอ ให้ผู้หญิงเป็นฝ่ายเดินเข้ามาเอง ที่สำคัญ ความไม่แน่นอนจากผู้ชายลักษณะนี้ไม่ได้มาจากการเล่นเกม แต่เกิดจากความชัดเจนภายในของเขาเอง เขารู้ว่าตัวเองต้องการอะไร และรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีไม่จำเป็นต้องรีบพิสูจน์ต่อใคร การที่เขาไม่รีบเลือก ไม่รีบให้สถานะ และไม่รีบผูกมัดทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า หากวันหนึ่งเธอถูกเลือก มันจะเป็นการเลือกที่มีน้ำหนัก มีความหมาย และไม่ใช่การตัดสินใจชั่วคราว ในระดับลึก ผู้หญิงไม่ได้ต้องการความแน่นอนตลอดเวลา แต่ต้องการความรู้สึกว่า เธอกำลังมีคุณค่ามากพอที่จะถูกพิจารณาอย่างจริงจัง ผู้ชายที่ดูไม่สนใจ สื่อสารสิ่งนี้ออกมาโดยไม่ต้องพูด เขาไม่ได้ให้ทุกอย่างง่าย ๆ และไม่ได้เอาความรักมาแจกเพื่อแลกกับการยอมรับ ดังนั้นสิ่งที่ดึงดูดผู้หญิงอย่างแท้จริง ไม่ใช่การทำให้เธอสบายใจตลอดเวลา แต่คือการทำให้เธอรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มีน้ำหนัก มีพื้นที่ให้เติบโต และมีคุณค่ามากพอที่จะลงทุนทางอารมณ์ ผู้ชายที่ดูไม่สนใจ จึงกลายเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงคิดถึง คาดหวัง และผูกพัน โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องเร่งหรือบังคับอะไรเลย
ข้อ 4 ในเชิงจิตวิทยาความสัมพันธ์ เหตุผลลึกมากอีกข้อที่ทำให้ผู้หญิงจำนวนมากเผลอผูกพันกับผู้ชายที่ดูไม่สนใจ คือผู้ชายลักษณะนี้มักถืออำนาจทางอารมณ์ไว้อยู่กับตัวเองโดยไม่รู้ตัว และอำนาจทางอารมณ์นี่เองที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกทั้งดึงดูด ทั้งเกรงใจ และทั้งวางใจในเวลาเดียวกัน อำนาจทางอารมณ์ไม่ได้หมายถึงการควบคุมคนอื่น แต่หมายถึงการไม่ถูกควบคุมด้วยอารมณ์ของใคร ผู้ชายที่ดูไม่สนใจมักไม่เปลี่ยนพฤติกรรมตามอารมณ์ของผู้หญิง เขาไม่ดีขึ้นเพราะเธออารมณ์ดี และไม่แย่ลงเพราะเธออารมณ์เสีย เขาไม่รีบเอาใจเมื่อเธอห่าง และไม่รีบง้อเมื่อเธอทดสอบ ท่าทีที่มั่นคงเช่นนี้ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มีแกนกลางที่แข็งแรง และคนที่มีแกนกลางทางอารมณ์ มักถูกมองว่าน่าเชื่อถือเสมอ ในความสัมพันธ์จำนวนมาก ผู้หญิงอาจไม่รู้ตัวว่า เธอกำลังมองหาผู้ชายที่พาอารมณ์เธอให้นิ่งขึ้น มากกว่าคนที่สะท้อนอารมณ์เธอกลับไป ผู้ชายที่ดูไม่สนใจมักไม่โต้ ไม่เถียง และไม่เติมเชื้อไฟให้กับอารมณ์ที่ผันผวน เขาเลือกจะนิ่ง เลือกจะฟัง และเลือกจะตอบเมื่อจำเป็น ความนิ่งนี้ไม่ได้ทำให้ผู้หญิงรู้สึกถูกเมิน แต่กลับทำให้เธอรู้สึกว่าพื้นที่ทางอารมณ์ของเธอปลอดภัย เมื่อผู้ชายไม่รีบตอบสนองต่ออารมณ์รุนแรง ไม่ไหลตามความงอน ไม่แพนิคกับความเงียบ และไม่พยายามควบคุมผลลัพธ์ ผู้หญิงจะเริ่มผ่อนคลายโดยไม่รู้ตัว เพราะสมองรับรู้ว่าเธอไม่จำเป็นต้องแบกอารมณ์ของทั้งสองฝ่ายไว้คนเดียว ผู้ชายคนนี้รับไหวและไม่แตกง่าย ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ผู้หญิงจำนวนมากต้องการในความสัมพันธ์ระยะยาว อีกมุมหนึ่งที่สำคัญมากคือ ผู้ชายที่ดูไม่สนใจ มักไม่ยอมยกอำนาจการตัดสินคุณค่าของตัวเองให้กับใคร เขาไม่รอคำชมเพื่อรู้สึกดี และไม่พังเพราะคำเมินหรือคำตำหนิ ท่าทีนี้ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ต้องการเธอมาเติมเต็ม แต่ต้องการเธอมาเดินข้างกัน และการเดินข้างคนที่มั่นคงทางอารมณ์ ย่อมทำให้รู้สึกปลอดภัยกว่าการเดินข้างคนที่สั่นคลอนตลอดเวลา ในระดับจิตใต้สำนึก ผู้หญิงมักให้ค่ากับผู้ชายที่ไม่กลัวเสียเธอ มากกว่าผู้ชายที่กลัวจนเสียตัวเอง เพราะคนที่ไม่กลัวมักไม่ยอมทำทุกอย่างเพื่อรักษาใครไว้ และการไม่ยอมแลกศักดิ์ศรีกับความรักทำให้ผู้ชายดูมีอำนาจโดยธรรมชาติ ไม่ต้องข่ม ไม่ต้องแสดง และไม่ต้องบังคับ ผู้ชายที่ดูไม่สนใจยังมักเป็นคนที่กำหนดขอบเขตได้ชัด เขารู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควร และไม่ยอมข้ามเส้นเพียงเพื่อเอาใจใคร ความชัดเจนของขอบเขตนี้ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่า หากเธออยู่กับผู้ชายคนนี้ ความสัมพันธ์จะไม่หลุด ไม่เละ และไม่กลายเป็นเกมอารมณ์ที่ไม่มีใครรับผิดชอบ อำนาจทางอารมณ์ของผู้ชายลักษณะนี้ไม่ได้ทำให้ผู้หญิงรู้สึกด้อย แต่กลับทำให้เธอรู้สึกอยากพัฒนาตัวเอง อยากนิ่งขึ้น และอยากสื่อสารให้ดีขึ้น เพราะเธอรู้ว่าการใช้อารมณ์จะไม่ทำให้ได้เปรียบกับผู้ชายคนนี้ สิ่งนี้ทำให้ความสัมพันธ์มีแนวโน้มเติบโต มากกว่าความสัมพันธ์ที่ขับเคลื่อนด้วยการเอาใจและการง้อซ้ำๆ สุดท้ายแล้ว ผู้หญิงไม่ได้หลงไหลการถูกควบคุม แต่หลงไหลการได้อยู่ใกล้คนที่ควบคุมตัวเองได้ ผู้ชายที่ดูไม่สนใจจึงไม่ใช่คนที่เย็นชา แต่เป็นคนที่มั่นคงทางอารมณ์มากพอ จะไม่ให้ใครต้องแบกความไม่แน่นอนของเขา และเมื่อผู้ชายคนหนึ่งถืออำนาจทางอารมณ์ไว้กับตัวเองได้ เขาจะกลายเป็นผู้ชายที่ผู้หญิงทั้งเคารพ เชื่อใจ และผูกพันอย่างลึกซึ้ง โดยที่เขาไม่ต้องเรียกร้องอะไรเลย
ข้อ 5 ในทางจิตวิทยา เหตุผลสุดท้ายที่เชื่อมทุกข้อเข้าด้วยกัน และเป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้หญิงจำนวนมาก ไม่ได้แค่ชอบ แต่เลือกจะอยู่ต่อกับผู้ชายที่ดูไม่สนใจ คือผู้ชายลักษณะนี้ไม่พยายามเติมเต็มช่องว่างทางอารมณ์ของผู้หญิง แต่ทำให้ผู้หญิงอยากเติมเต็มตัวเองเมื่ออยู่ใกล้เขา ซึ่งเป็นแรงดึงดูดในระดับลึกที่สุดของความสัมพันธ์มนุษย์ ผู้ชายที่ดูไม่สนใจ มักไม่เข้ามาในชีวิตผู้หญิงในฐานะผู้ช่วย ผู้กอบกู้ หรือผู้เยียวยา เขาไม่พยายามแก้ปัญหาทุกอย่างให้เธอ ไม่รีบปลอบทุกครั้งที่เธออ่อนแอ และไม่รีบทำตัวเป็นศูนย์กลางของความสบายใจ ท่าทีนี้อาจดูเหมือนไม่อบอุ่นในสายตาคนทั่วไป แต่ในระดับจิตใต้สำนึก ผู้หญิงจะรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้เคารพศักยภาพของเธอ และมองว่าเธอแข็งแรงพอที่จะยืนด้วยตัวเองได้ ในความสัมพันธ์จำนวนมาก ผู้หญิงมักเบื่อผู้ชายที่พยายามทำให้เธอสมบูรณ์ เพราะลึกๆแล้วมันทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอหรือขาดบางอย่าง ผู้ชายที่ดูไม่สนใจจะไม่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกเช่นนั้น เขาไม่เร่งปลอบ ไม่เร่งเข้าไปจัดการอารมณ์ของเธอ แต่เลือกจะอยู่ในตำแหน่งที่มั่นคงพอให้เธอจัดการอารมณ์ของตัวเองได้ และเมื่อผู้หญิงผ่านอารมณ์เหล่านั้นมาได้ เธอจะรู้สึกภูมิใจในตัวเองมากขึ้น ในทางจิตวิทยา ความผูกพันที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากการพึ่งพา แต่เกิดจากการเติบโตไปพร้อมกัน ผู้ชายที่ดูไม่สนใจมักมีชีวิต เป้าหมายและเส้นทางของตัวเองอย่างชัดเจน เขาไม่ละทิ้งสิ่งเหล่านั้นเพียงเพื่อความสัมพันธ์ และเมื่อผู้หญิงอยู่ใกล้ผู้ชายแบบนี้ เธอจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า ฉันกำลังใช้ชีวิตของตัวเองเต็มที่หรือยัง ฉันกำลังพัฒนาตัวเองอยู่หรือเปล่า ความรู้สึกนี้ไม่ได้เกิดจากการกดดัน แต่เกิดจากแรงบันดาลใจเงียบๆ ผู้ชายที่ดูไม่สนใจยังมักไม่ยึดติดกับบทบาทคนรักที่สมบูรณ์แบบ เขาไม่พยายามเป็นทุกอย่างให้ใคร ไม่พยายามเอาใจทุกอารมณ์ และไม่พยายามรักษาภาพลักษณ์ตลอดเวลา สิ่งนี้ทำให้ความสัมพันธ์มีพื้นที่หายใจ มีความเป็นจริง และมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น ผู้หญิงจะรู้สึกว่าเธอไม่จำเป็นต้องแสดง ไม่ต้องแข่งขัน และไม่ต้องพิสูจน์อะไรเมื่ออยู่กับผู้ชายคนนี้ อีกเหตุผลสำคัญคือ ผู้ชายที่ดูไม่สนใจมักไม่กลัวการจากลา เขาไม่ได้ใช้ความกลัวเป็นตัวขับเคลื่อนความสัมพันธ์ และไม่ใช้ความรักเป็นเครื่องมือผูกมัด เมื่อผู้หญิงรับรู้ได้ว่าผู้ชายคนนี้อยู่กับเธอเพราะเลือก ไม่ใช่เพราะกลัวจะไม่มีใคร เธอจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้สะอาด บริสุทธิ์ และมีคุณค่าทางอารมณ์สูงมาก ในระดับลึก ผู้หญิงไม่ได้อยากเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตใคร แต่เธออยากเป็นตัวเลือกที่มีค่า ผู้ชายที่ดูไม่สนใจมอบความรู้สึกนี้ให้เธอโดยไม่ต้องพูด เขาไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกว่าถ้าเธอไปเขาจะพัง แต่ทำให้เธอรู้สึกว่าถ้าเธออยู่ เธอคือคนที่ถูกเลือกอย่างแท้จริง เมื่อเวลาผ่านไป ผู้หญิงจะเริ่มผูกพันกับผู้ชายลักษณะนี้มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเธอเติบโตขึ้นเมื่ออยู่ใกล้เขา เธอสงบขึ้น มั่นคงขึ้น และชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น ความสัมพันธ์แบบนี้ไม่เร่าร้อนแบบฉาบฉวย แต่ลึก แน่น และยืนระยะได้ยาว สุดท้ายแล้ว ผู้หญิงไม่ได้อยู่กับผู้ชายที่พยายามมากที่สุด แต่เลือกอยู่กับผู้ชายที่ทำให้เธอเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นได้โดยไม่ต้องฝืน และผู้ชายที่ดูไม่สนใจ คือผู้ชายที่ไม่ได้ดึง ไม่ผลัก และไม่บังคับ แต่ยืนอยู่ตรงนั้นอย่างมั่นคง จนผู้หญิงตัดสินใจเดินเข้ามาอยู่ข้างเขาเองอย่างเต็มใจ สุดท้ายแล้ว ความจริงที่ผู้ชายจำนวนมากไม่เคยมีใครบอก คือผู้หญิงไม่ได้หลงใหลคนที่พยายามมากที่สุด แต่หลงใหลคนที่ไม่สูญเสียตัวเองระหว่างการพยายาม ความนิ่ง ความมั่นคง และการไม่วิ่งตาม ไม่ใช่เทคนิค ไม่ใช่เกม และไม่ใช่การทำเป็นไม่สนใจ แต่คือผลลัพธ์ของผู้ชายที่มีชีวิต มีเป้าหมาย และมีคุณค่าในตัวเองอย่างแท้จริง ผู้ชายที่ดูไม่สนใจไม่ได้ชนะเพราะเขาเฉยชา แต่ชนะเพราะเขาไม่ยอมให้ความกลัว ความเหงา หรือความอยากถูกรักมาควบคุมการตัดสินใจของเขา เขาเลือกจากความเต็มใจ ไม่ใช่จากความจำเป็น และนั่นคือพลังที่ผู้หญิงรับรู้ได้โดยไม่ต้องมีคำอธิบาย เมื่อคุณหยุดวิ่งตาม หยุดขอการยอมรับ และหยุดฝากคุณค่าของตัวเองไว้กับใครสักคน คุณจะเริ่มดึงดูดโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่เพราะคุณเปลี่ยนตัวเองเป็นคนเย็นชา แต่เพราะคุณกลับมาเป็นคนที่มั่นคงในแบบที่ควรจะเป็นตั้งแต่แรก ความรักที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการไล่ล่า แต่เกิดจากการยืนอยู่ในจุดที่ใช่ จนอีกฝ่ายเลือกเดินเข้ามาเองอย่างเต็มใจ และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะรู้ทันทีว่าความสัมพันธ์แบบไหนที่ควรค่าแก่การรักษา และความรักแบบไหนที่ไม่จำเป็นต้องพยายามจนเจ็บอีกต่อไป